สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับพี่โบนะครับวันนี้พี่โบมีตัวนี้มารีวิวครับ ดับเบิลยู ซี หกหกหนึ่ง นะครับผมของเอ่อ signo e-sport นะครับหรือว่า Xcuber นั่นเองนะครับผมก็ตัวนี้เป็นจอยที่เป็นรุ่นไร้สายนะครับผมเป็นรุ่นไร้สายมันจะมีรุ่นที่มีสายอีกตัวหนึ่งนะครับก็ลองลองดูนะครับผม นะ ทีนี้ ตัวจอยเนี่ยอันนี้ผมขอถอด Control Freak ก่อน ก็เดิมๆมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมี dongle แบบนี้มาให้นะครับผมซึ่งตัวนี้น่ะ เออผมก็จะ spoil เลยแล้วกันว่าตัวนี้เป็นจอยตัวหนึ่งที่เป็นจอยตัวหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับผมผมชอบมากๆในราคาหลักร้อยนะครับผมเพราะอะไรเพราะว่า อนาล็อกอ่ะมันดีมากอันนี้เดี๋ยวขอพูดอีกทีเรื่องอนาล็อกแล้วก็อันนี้ปุ่ม macro มาให้เว้ยซึ่ง macro เดี๋ยวนี้ขอพูดขออนุญาตพูดถึงเรื่อง macro ก่อนเลย เห็นไหมว่าปุ่มเนี่ยมันมีสี่ปุ่มนะครับผมนะฮะสองฝั่งก็ฝั่งละสอง แล้วตรงกลางมันเนี่ยตรงกลางมันออกแบบมาดีมากเพราะอะไรเพราะว่าถ้าผมจับท่าปกติผมปุ๊บนะ เห็นไหม นิ้วชี้ผมอ่ะมันจะทาบลงไปตรงนี้พอดีซึ่งผมสามารถที่จะ กดสองปุ่มได้แบบไม่มีปัญหาเลยนะครับผมคือชอบมากตรงเนี้ย แล้วก็ใช้งานง่ายด้วย ก็ ทีนี้ขออนุญาตเสียบตัว dongle ก่อนเนาะจะได้เห็นว่าหน้าตาตัวจอยมันเป็นยังไงนะอ่ะเห็นไหมมันก็จะมีไฟติดขึ้นมานะครับผม ก็ ทีนี้ปุ่มเสริมด้านหลังนะวิธีใช้ง่ายมากเดี๋ยวจะบอกในเกมอีกทีนะครับเพราะว่าบอกตอนนี้ไปก็ไม่เห็นภาพนะครับ ก็ ทีนี้เรื่องของความรู้สึกการสัมผัสอะ เอาอย่างแรกเลยนะ ผิวสัมผัสพลาสติกอะส่วนตัวรู้สึกว่า ที โฟร์ ดับเบิลยู ที่เคยรีวิวไปอะผมชอบความรู้สึกแบบนั้นมากกว่าแต่ไม่ได้บอกว่ามันดีกว่านะแค่บอกว่าชอบแบบนั้นมากกว่าเพราะว่ามันเป็นคนละแบบกันอะเนื้อพลาสติกมันอะนะครับผม อ่าแต่ว่าความรู้สึกการจับก็ เหมือนเหมือนกันอะแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ผมชอบตัวนี้มากกว่าตัว ที โฟร์ ดับเบิลยู ก็คือนะครับผมไกมันอะมันจะมีความลึกกว่าซึ่งผมมองว่าเอ่อเอาไปเล่นในเกมพวกเกมแข่งรถเนี่ยอาจจะดีกว่าตัว ที โฟร์ ดับเบิลยู อยู่หน่อยนะครับผม คือหน้าตามันอาจจะอิงจากจอย Xbox มากกว่าไงถ้าเทียบกับจอย ที โฟร์ ดับเบิลยู นะนะครับ แล้วก็อนาล็อกอนาล็อกดีมากนะครับผมเอาไปเล่นเกมยิงดีมากบอกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะทดสอบให้ดูในเกมอีกทีนะครับอ่ะ แล้วก็ปุ่มที่มีมาให้นะครับผมก็จะปกติแหละแต่ว่ามันจะมีปุ่มเทอร์โบกับเคลียร์มาด้วยนะครับผมก็ เดี๋ยวมาลองดูที่ใช้ดีกว่านะครับผมตัวนี้ก็ ส่วนตัวผมอ่ะผมไม่ได้อ่านคู่มือนะผมก็ใช้แบบยำๆวิธีใช้อ่ะคือลองลองใช้แล้วก็ลอง คำคำหาวิธีการใช้ดูดังนั้นผมอาจจะบอกได้ไม่ละเอียดนะครับก็ ถ้าเกิดเพื่อนๆที่เอาไปใช้แล้วมีปัญหาเนี่ยก็แนะนำว่าลองติดต่อเพจ signo e-sport ไปดูนะครับนะแอดมินเขาตอบไวอยู่นะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับไอ้ปุ่มเสริมด้านหลังเนี่ย ถ้าใครไม่ชอบหรือว่าไม่อยากใช้นะผมแบบว่าซื้อมาใช้แล้วมือไปโดนบ่อยก็เดี๋ยวผมขึ้นวิธีปิดให้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครจะใช้ผมจะบอกวิธีใช้นะก็คือนะครับผมเห็นปุ่มเทอร์โบนี่ไหม ให้เรากดปุ่มเทอร์โบนี้ไว้ก่อนครับแล้วเรากดปุ่มแล้วก็ที่เราต้องการจะเซตอย่างเช่นผมต้องการจะเซตปุ่มนี้เนาะก็กดไป กดปุ๊บไฟสีเขียวจะขึ้นแบบนี้ครับแล้วผมก็กดปุ่มที่ผมต้องการจะตั้งเป็นปุ่มนี้ปุ่ม A กดเสร็จปุ๊บผมก็กดไอ้ปุ่มเดิมอีกรอบหนึ่ง อ่ะ กดเสร็จแล้วนะครับทีนี้ปุ่มเนี้ยปุ่มที่ผมตั้งไว้เนี่ยก็จะเป็นปุ่ม A แล้วก็คือเนี่ย เห็นไหมใช้ยาได้แล้วนะครับแล้วก็ ปุ่มเทอร์โบครับผมปุ่มเทอร์โบวิธีใช้ก็ นะครับกดเทอร์โบค้างครับผมแล้วก็กดปุ่มที่เราต้องการจะตั้ง อ่ะดูนะครับปืนพกถ้าเรายิงแบบปกตินะ มันจะไม่รัวครับแต่อันนี้เราลองยิงด้วยปุ่มเทอร์โบที่เราตั้งเมื่อกี้ อ่ามันก็จะรัวแล้วก็ตรงนี้ก็จะกระพริบเป็นสีแดงนะครับผม ถามว่าวิธียกเลิกนะครับผมยกเลิกยังไงก็ ถามว่าเออเราไม่ต้องการใช้เทอร์โบแล้วเราอยากจะยกเลิกเนี่ยยกเลิกยังไงก็ อันนี้ไม่รู้ว่าผมทำถูกไหมนะแต่ว่าวิธีการที่ผมเจอก็คือนะครับผมกดปุ่มเทอร์โบค้างไว้แล้วกดครับพอกดปุ๊บมันจะรัวค้างแบบนี้ครับให้เรากดเทอร์โบอีกรอบแล้วกดอันนี้อีกรอบหนึ่ง อ่ะทีนี้ก็ หายเทอร์โบแล้วครับอ่ะ ก็ตามนี้ครับผมแล้วก็อนาล็อกเรื่องของอนาล็อกก็เนี่ยอย่างที่ผมทำไปเล่นให้ดูอยู่ เนี่ย อนาล็อกดีมากเดี๋ยวลองยิงดู อนาล็อกดีมากครับผม คืออนาล็อกดีมากเลยอะคือ ถ้าเทียบกับตัว ที โฟร์ ดับเบิลยู ที่ผมเคยรีวิวไปนะ ผมคิดว่าน่าจะพอๆกันก็คือถ้าถ้า Xbox อะเต็มสิบตัวนี้จะประมาณแปดเท่าๆกันนะครับผมคือดีมากๆนะผมชอบมาก ก็ถ้าถามว่าแนะนำไหมตัวนี้ก็ค่อนข้างแนะนำนะแนะนำเลยแหละนะผมสำหรับผมเพราะว่ามันมีปุ่ม macro ด้วยไงแล้วก็มันค่อนข้างคุ้มค่าราคาเนาะเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเองนะครับ นะก็ ดีครับตัวนี้ Signo e-sport นะครับผมรู้สึกรู้สึกว่าจะเป็นแบรนด์คนไทยด้วยนะถ้าจะไม่ผิดก็ดีครับสนับสนุนของคนไทย แต่ถ้าไม่ใช่ก็แต่ถ้าไม่ใช่แบรนด์คนไทยถ้าเกิดผมจำผิดก็ก็ไม่เป็นไรครับผมสนับสนุนแล้วกันเพราะว่าของเขาดีจริงนะครับอ่าก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ